เมื่อพูดถึงชาวป่าชาวเขาที่มีความเป็นอยู่แบบพื้นๆบ้านๆในประเทศไทยเนี่ยเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็คงจะคิดถึงแบบชาวเขาชาวกะเหรี่ยงอะไรที่อยู่บนดอยภาคเหนือใช่ไหมครับก็ด้วยความที่ว่าเขามีเอกลักษณ์อันน่าจดจำแล้วก็ได้ดังไปจน Amazing ไปถึงทั่วโลกนะฮะแต่นั่นเองมันก็ยังมีเรื่องราวอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้นะฮะเชื่อหรือไม่ว่าที่บ้านเราเนี่ยมันก็มีเผ่ากินคนอยู่ด้วยนะอย่างเช่นเผ่าลึกลับที่มีชื่อว่าเผ่าบาเตาะครับที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ยจะเอามาเล่ากันให้ฟังวันนี้เองซึ่งความน่ากลัวของเผ่านี้นะครับมันก็ได้ถูกเอามาใช้เป็นเรื่องขู่เด็กเหมือนกับที่เราชอบหลอกว่าผีจะมากินตับหรือว่าบูกี้แมนจะมาเอาตัวอะไรไปอย่างนั้นเลยนะฮะว่ากันว่าเมื่อเด็กต่างๆในบริเวณนั้นนะครับได้ยินชื่อของชนเผ่าบาเตาะไม่ว่าตอนนั้นเขาจะร้องไห้หนักหนางองแงอะไรขนาดไหนแล้วก็จะต้องกับแบบหยุดอึกเลยทีเดียวเพราะว่าชนเผ่านี้เนี่ยมันน่ากลัวมากคงพอจะเห็นภาพอะไรกันแล้วใช่ไหมครับ ย้อนกลับไปในสมัยก่อนที่ประเทศไทยยังเป็นป่ารกชุกที่แบบมีความทึบมากกว่านี้นะฮะมันก็จะมีชนเผ่ามากมายเลยที่ไม่ได้ติดต่อกับโลกภายนอกครับที่ชนเผ่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะมีวัฒนธรรมแปลกๆกันอะไรเป็นของตัวเองซึ่งบางทีเนี่ยก็แปลกกันจนเกินกว่าที่เราทุกคนในวันนี้เนี่ยจะเข้าใจได้ครับอย่างเช่นชนเผ่ากินคนชนเผ่านี้ครับซึ่งเขาก็จะมีวิธีการล่าคนที่แบบเด็ดสะระตี่เสียเหลือเกิน โดยพิกัดในการล่าคนของพวกมันนะครับก็จะอยู่แถวๆริมฝั่งแม่น้ำครับซึ่งแม่น้ำที่ชนเผ่านี้อยู่อย่างชุกชุมเนี่ยก็ว่ากันว่ามันเป็นแม่น้ำสุไหงโกลกทางภาคใต้ที่ได้คั่นระหว่างมาเลเซียกับจังหวัดยะลาและก็นาราธิวาสของเมืองไทยครับโดยวิธีนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะนำหวายมาถักเป็นเชือกซึ่งก็จะมีความหนาอยู่ประมาณหนึ่งนะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาปลายเชือกด้านหนึ่งนะครับไปคล้องอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำกับต้นไม้หรืออะไรก็ว่ากันนะครับก่อนที่จะซ่อนให้เชือกเนี่ยมันจมอยู่ใต้น้ำแล้วก็ลากมาอีกฝั่งพอมีชาวบ้านคนไหนไม่รู้อิโนอิเหน่พายเรือขึ้นมานะครับพวกเขาก็จะกระตุกเชือกขึ้นครับก็เลยทำให้เรือนี้เนี่ยไม่สามารถแล่นไปไหนต่อได้หลังจากนั้นนะครับมันก็จะทำการกระโดดตุ้งแช่จับเอาคนที่อยู่ในเรือนี้เนี่ยไปปรุงเป็นอาหารรสเด็ดตามสไตล์ชนเผ่าให้หมดเกลี้ยงกันเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าวันไหนล่าไม่ได้หรือว่ามีของกินที่แบบอยู่น้อยเกินไปนะครับพวกชนเผ่าพวกนี้เนี่ยก็จะหันมากินกันเองครับซึ่งเหยื่อคนแรกๆที่เขาจะเลือกนะครับก็คือชาวเผ่าบาเตาะที่แบบใช้ชีวิตอยู่ในโลกมานานจนกระทั่งแบบจะกลายเป็นปุ๋ยให้ผักอยู่แล้วดังนั้นอย่ารอให้กลายเป็นปุ๋ยให้เสียเวลาเลยเรามาเอาคนเหล่านี้เนี่ยมาทำเป็นอาหารให้แก่ชนเผ่าดีกว่าแต่ทีนี้จะรู้ได้ไงล่ะครับว่าชนเผ่าคนไหนเนี่ยเหมาะสมจะกลายเป็นปุ๋ยแล้ว พวกเขานะครับก็มีวิธีการเลือกนะคือเขาจะให้คนแก่ๆของเผ่าเหล่านี้นะครับขึ้นไปปีนต้นไม้ถ้าคนไหนยังมีแรงปึงปังปีนต้นไม้ได้อยู่แล้วก็โอเคผู้นั้นยังมีประโยชน์ก็เลยรอดไปครับแต่ถ้าคนแก่คนไหนของชาวเผ่าเกิดไร้แรงปีนต้นไม้ไม่ขึ้นเตะปี๊บไม่ดังแล้วก็นั่นเองแหละครับก็จะถึงเวลาที่พ่อเฒ่าของชนเผ่าบาเตาะเหล่านี้เนี่ยจะต้องโดนเตาะหัวแล้วก็เชือดคอเอามาลงหม้อว่าแต่หนังมันจะไม่เหี่ยวเคี้ยวยากใช่ไหมเนี่ยแต่เอาเถอะเขากินเพื่ออยู่ แต่บาเตาะเหล่านี้นะครับเขาก็จะมีกฎอยู่อย่างหนึ่งครับคือเขาจะไม่กินคนในครอบครัวของตัวเองครับแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะทำให้เขาโหดน้อยลงเลยนะเพราะว่าสิ่งที่พวกเขาจะทำนะครับก็คือนำเอาพ่อเฒ่าคนแก่เหล่านี้ของครอบครัวตัวเองเนี่ยไปแลกกับครอบครัวอื่นครับเพื่อที่จะเอามาทำอาหารกันต่อเป็นไงเถื่อนสะใจดีไหมซึ่งถ้าเพื่อนๆบอกว่าเถื่อนนะครับนั่นก็คงจะไม่แปลกหรอกเพราะว่าคำว่าบาเตาะนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็หมายถึงคนเถื่อนคนใจดำคนอำมหิตหรือว่าคนป่าอะไรเทือกๆนี้แหละครับซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นเพียงแค่คำเรียกโดยทั่วไปนะเพราะว่าบาเตาะเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ยังแตกแขนงอะไรไปได้อีก คือมันจะมีบาเตาะหลายสายเลยแหละครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกสายเนี่ยจะโหดสลัดแบบนี้เสมอไปนะ ปัจจุบันนี้นะครับมันก็จะมีพวกบาเตาะบางสายครับที่เขาได้หันมาทำอาชีพทำนาเพาะปลูกแล้วก็เอาผลไม้อะไรเข้าไปในไดเอทเขาแล้วเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าหากเราไปเที่ยวในภาคใต้แล้วเจอคนป่าก็อย่าเพิ่งตกใจคิดว่าชีวิตจะหาไม่แล้วนะ แต่ถ้าหากพบว่าคนป่าเหล่านั้นนะครับมีหางสั้นๆออกมาจากตูดคล้ายๆกับหางอึ่งแล้วก็ให้ใส่เกียร์ตีนหมาแล้วก็โกยป่าราบได้เลยครับเพราะนั่นแหละครับคือตัวกินคนแล้วหางมันเนี่ยมาเกี่ยวอะไรด้วยมันก็มีเรื่องเล่าท้องถิ่นนะครับที่บอกว่าชาวบาเตาะสายโหดๆนี้เนี่ยจะเป็นบาเตาะที่ไม่ค่อยสุงสิงกับโลกภายนอกครับ ที่จะทำรังอยู่ในรูในถ้ำในโพรงดินเล็กบ้างใหญ่บ้างก็แล้วแต่ตามความใหญ่เล็กของครอบครัวเขานะครับส่วนการแต่งตัวของพวกเขาเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ใบไม้หรือว่าเยื่อไม้ที่ถูกเอามาทุบเป็นแผ่นบางๆครับนำเอามาปิดบังพวกเครื่องเพศของพวกเขานั่นแหละ แล้วชนเผ่าเหล่านี้นะครับก็ว่ากันว่าจะมีหน้าตาที่ค่อนข้างคล้ายลิงไปมากกว่าคนฮะซึ่งมันก็อาจจะเกิดมาจากการวิวัฒนาการที่ยังไม่ได้มาไกลเท่ากับมนุษย์ก็เลยทำให้หางของชนเผ่าเหล่านี้นะครับมันก็ยังมีงอกออกมาอยู่บ้างก็จะมีลักษณะหางที่แบบกุดๆเหมือนกับหางกบหางอึ่งอะไรแบบนี้แหละครับโดยพวกชนเผ่าเหล่านี้นะครับเขาจะมีอาวุธเด็ดก็คือลูกดอกธนูกับหอกครับ ซึ่งนอกจากการที่เขาจะกินคนแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้กินเนื้อสัตว์อื่นๆด้วยนะเช่นแบบกระต่ายหมูป่าหรืออะไรเทือกๆนั้นแหละครับว่ากันว่าการที่เขาต้องกินคนนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบว่าเขาอยากจะกินคนอะไรอย่างนี้หรอกมันคือเกิดจากการที่เขาแบบขาดแคลนอาหารครับหาอาหารไม่ได้แต่ถ้าว่าหลังๆนี้เนี่ยก็คงเหมือนกับว่าติดใจเนื้อมนุษย์อะไรแบบนี้ละมั้งก็เลยมาฟาร์มกันกินกันเยอะขึ้นนะ ซึ่งหนึ่งในเรื่องสยองที่ชาวบ้านได้เล่าต่อๆกันมานะครับมันก็เกิดมาจากเหตุการณ์ช่วงหนึ่งครับที่ช่วงนั้นเนี่ยอยู่ๆก็มีชาวบ้านหลายๆคนได้หายตัวไปเป็นจำนวนมากเลยไอตอนแรกๆเนี่ยเขาก็ไม่ทราบหรอกว่าหายไปไหนกันก็บอกว่าเป็นการเกิดอุบัติเหตุในป่าบ้างหรือว่าอาจจะถูกสัตว์ร้ายงาบเข้าไปแหลกในป่ากันบ้างอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็ดูเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นใช่ไหมครับจนกระทั่งวันหนึ่งครับเขาก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยได้ถางป่าถางไปถางมาเสร็จแล้วก็ดันไปเจอกับรังที่เป็นที่อยู่ของชาวบาเตาะเนี่ยแหละครับซึ่งไอสภาพรังแห่งนี้เนี่ยมันเป็นสภาพที่แบบน่ากลัวมากก็จะมีซากศพของคนที่แบบเคยหายตัวไปนั่นนะฮะอยู่ก็ไม่รู้ว่าเขามองออกได้ยังไงนะครับคือถ้าไม่โดนบาต่อกินไปหมดแล้วก็น่าจะขึ้นอืดกันไปเรียบร้อยแล้วแต่นั่นแหละครับนายคนนั้นนะครับก็เลยได้รีบโร่กลับมาแจ้งคนในหมู่บ้านเลยทีนี้พอคนในหมู่บ้านได้ยินเนี่ยก็ทำไงก็ต้องหาทางกำจัดสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยอันตรายอะไรเนี่ยจะปล่อยให้มาอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเราได้ไงใช่ไหมฮะ ชาวบ้านนะครับเขาก็เลยมีแผนครับคือให้คนไปหลอกล่อบาเตาะครับว่าแบบอยากได้เงินเยอะๆไหมถ้าเองอยากได้เงินนะก็ให้ไปหาครั่งมาไอ้คนที่ไปหลอกล่อเขานะครับก็ได้บอกว่าข้านะรู้จักกับฝรั่งมังค่าเยอะนะช่วงนี้เนี่ยไอ้พวกฝรั่งมันยังอยากได้ครั่งอยู่ด้วยถ้าพวกเจ้าไปหามาให้ข้าได้นะเดี๋ยวข้าจะหาเงินรางวัลมาให้ก้อนใหญ่งามๆเลยคือครั่งนะครับมันจะเป็นเหมือนกับแมลงเพลี้ยชนิดหนึ่งที่มันจะมี skill พิเศษในการที่จะแบบขับยางออกมาซึ่งไอ้ยางของมันเนี่ยแหละฮะก็จะเป็นสารเคมีที่มนุษย์เขาอยากได้แต่ว่าคุณสมบัติที่ว่าของสารอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นสารที่ไวไฟอยู่พอควรนะครับพอพวกบาเตาะได้ยินดังนี้ก็แบบตาวาวสิครับอยากได้เงินก็รีบไปหาครั่งมาแบบทั่วป่าเลยครับเสร็จแล้วก็เอามากองไว้ที่หน้าบ้านรอให้นายหน้ามารับครับพอไอ้คนที่ไปหลอกเขาเนี่ยเห็นว่าชนเผ่าเหล่านี้เอาครั่งมากองไว้หน้าบ้านเพียบเลยนะครับก็แบบโอ้ดีใจดีใจบอกว่าวันนี้เนี่ยพวกเราจะรวยกันแล้วเราก็มาจัดงานฉลองกันหน่อยเป็นไงก็จัดงานฉลองกันเลยครับพร้อมด้วยข้าวของเครื่องกินต่างๆมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็จะมีเมนูถั่วเขียวต้มแต่ว่าคนที่ไปล่อนี้เนี่ยเขาก็ได้ใส่ยาพิษเอาไว้ด้วยแหละแต่ก็จะไม่ใช่ยาพิษแบบที่ฆ่าอะไรให้ตายทีเดียวนะครับมันจะเป็นเพียงแค่พืชในธรรมชาติครับที่ทำให้แบบปวดหัวคลื่นไส้ฮากแตกฮากแตกแล้วก็อ่อนเปลี้ยเพลียแรงซึ่งไอ้เจ้าพืชชนิดนั้นเนี่ยมีชื่อว่ากลอยฮะคือถ้าใครยังไม่รู้จักกลอยนะครับกลอยเนี่ยมันจะเป็นพืชหัวที่มีลักษณะคล้ายๆกับหัวเผือกหัวมันเนี่ยแหละ คือเอาจริงๆมันก็กินได้นะครับแต่จะต้องผ่านกรรมวิธีการทำที่ถูกต้องเสียก่อนถ้าทำไม่ถูกต้องนี่ก็คืออย่างที่บอกไปฮะฮากแตกฮากแตนกันเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนครับก็เป็นวิธีที่ไอ้คนที่ไปหลอกนั่นเนี่ยเขาได้ใช้กับชาวบาเตาะพอชาวบาเตาะได้กินเข้าไปไม่นานเท่านั้นแหละครับไอสารอาหารที่มันอยู่ในกลอยเนี่ยก็ทำให้เขาเกิดอาการฮากแตกฮากแตนมุดเข้าไปนอนหมดแรงกันอยู่ในบ้านที่เป็นโพรงกันแบบเพียบเลยพอเขาเข้าไปนอนในโพรงกันหมดนะครับไอ spy ที่ได้ส่งมาทำหน้าที่เป็นสายลับเนี่ยก็เริ่มทำการไล่จุดไฟเผาคลั่งที่เขาเอามากองไว้อยู่ในหน้าบ้านเนี่ยเสร็จแล้วก็ถีบมันลงไปในหลุมเลย พอมันลงไปในหลุมเสร็จปุ๊บนะครับไอ้คนที่มันอยู่ข้างในหลุมมันก็ออกมาไม่ได้ครับโดนไฟไหม้บ้างโดนแบบสำลักควันอะไรตายกันบ้างก็เลยเป็นการอวสานของชาวบาเตาะกันไปแบบเหนือความคาดหมายนะฮะ แต่ว่ากันว่าในตอนนั้นเองนะครับมันก็มีชนเผ่าบางส่วนนี่แหละที่ได้สติครับเสร็จแล้วก็หนีออกมาจากหลุมที่ไฟไหม้ได้ครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพวกคนเหล่านี้นะครับก็ทำการแยกย้ายไปที่อื่นครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าชาวบาเตาะนี้เนี่ยปัจจุบันเขาไปอยู่ที่ไหนกันจะสูญสลายตายจากกันไปหมดแล้วหรือไม่หรือว่าจะไปสร้างพงพันธุ์อยู่กับมนุษย์กลุ่มอื่นจนกระทั่งเปลี่ยนวิถีการดำรงชีวิตกันไปหมดหรือว่าเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่เรื่องราวที่ชาวบ้านเขาได้แต่งขึ้นมาเพื่อหลอกเด็กเท่านั้นเองอันนี้เนี่ยเราก็ต้องมาหาหลักฐานกันหน่อยดีกว่าว่าเรื่องราวมันเป็นจริงไม่จริงยังไงนะครับ โดยเราก็ไปเริ่มต้นการค้นหากันกับคนที่ชอบเอาเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมาขู่เด็กจนต้องขมิบดากไม่กล้าอ้าปากร้องไห้กันก่อนก็คือพวกคนแก่คนเฒ่าทั้งหลายทั้งแหล่ครับซึ่งคนแก่คนเฒ่าหลายๆคนทางภาคใต้นะครับก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจริง แถมคุณยายคนหนึ่งที่เขาได้ให้สัมภาษณ์นะครับเขาก็ยังบอกอีกว่ามันมีอีกชื่อหนึ่งนะที่ชาวพุทธทางภาคใต้เนี่ยจะเรียกชาวบาเตาะเขาจะเรียกว่าเงาะหางครับซึ่งชื่อนี้เนี่ยมันก็ได้มาจากการที่ร่างกายของมันนะครับมีหางงอกออกมานั่นเองและนอกจากเรื่องเล่าที่เอาไว้ขู่เด็กนะครับบาเตาะเนี่ยก็ยังได้ไปแทรกอยู่ตามวิถีชีวิตต่างๆของคนทางใต้ด้วย โดยคนในชุมชนบางส่วนนะครับเขาจะใช้คำว่าบาเตาะเนี่ยเพื่อเรียกแทนคนที่มีจิตใจดำร้ายอำมหิตอะไรแบบนี้ครับโดยเขาจะเรียกว่าออแคบาเตาะซึ่งออแคนั้นนะครับภาษามาลายูเนี่ยก็จะแปลว่าคนบวกกับคำว่าบาเตาะที่จะแปลว่าเถื่อนคนป่าอะไรแบบนี้นะครับก็เลยกลายเป็นว่าคนอำมหิตอะไรแบบนี้นั่นเองหรือถ้าแบบอารมณ์โกรธขึ้นไปอีกเลเวลนะครับก็จะใช้คำว่านาแตบาเตาะไม่รู้ว่าแอดออกเสียงถูกหรือเปล่านะก็จะเป็นการด่าว่าไอ้อำมหิตไอ้สารเลวเอ้ยอะไรแบบนี้เนี่ยแหละครับนั่นเองครับก็เลยทำให้เราคิดว่าถ้าหากมันไม่มีบาเตาะจริงๆแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เขาจะไปเอาคำด่าต่างๆแบบนี้มาจากไหนเหมือนกับเวลาที่บ้านเราจะด่าใครว่าไอ้เสร็จแล้วก็ตามหลังด้วยประเทศนั้นๆอย่างเช่นไอ้เจ๊กไอ้ยุ่นอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะเป็นหนึ่งในประเทศที่แบบมันมีอยู่บนโลกนี้แล้วใช่ไหมคงจะไม่มีใครไปใช้ชื่อประเทศอะไรที่ไม่มีอยู่บนโลกมาด่าคนอื่นเขาอย่างเช่นไอ้สารขันอะไรแบบนี้มันก็คงจะไม่เจ็บใช่ไหมฮะมั้ง นอกจากนั้นนะครับบริเวณริมฝั่งแม่น้ำสุไหงโกลกที่แอดได้บอกไปเนี่ยว่าเป็นย่านที่อาศัยของเหล่าบาเตาะนะฮะมันก็ยังมีอีกชื่อเรียกชื่อหนึ่งที่เรียกว่าลูโบบรึงะคือไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่าคือมันจะเป็นภาษามาลายูท้องถิ่นนะครับที่แปลว่าพื้นที่ที่ต้องระวังอะไรประมาณเนี้ย คือมันจะสื่อถึงอะไรบางอย่างที่ลึกลับที่พึงควรระวังอย่างชาวบาเตาะที่คอยจะมาดักจับคนไปกินอะไรแบบนี้หรือไม่หรืออาจจะเป็นเพียงแค่ว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับเมื่อก่อนตอนที่แบบทางเดินอะไรมันไม่สะดวกเนี่ยมันก็เลยอันตรายจนกระทั่งทำให้คนเหล่านี้เนี่ยเขาต้องตั้งชื่อนี้ขึ้นมาฮะ แต่ว่าเรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในบริเวณที่เรียกว่าบริเวณอันตรายนี้เนี่ยปัจจุบันนะครับก็มีคนไปซื้อทำพื้นที่ทำไร่ทำนาครับแต่ว่าไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามนะครับไอ้ที่แห่งนี้เนี่ยมันก็ปลูกอะไรดีๆขึ้นมาไม่ได้เลยจะปลูกขึ้นมามันก็ไม่ออกดอกออกผลอะไรไม่ชื่นชมกันเลยครับก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเกี่ยวกับเรื่องราวอาถรรพ์ที่มีฆ่าคนอะไรเยอะอย่างนี้อีกหรือเปล่าหรือจะเป็นเพียงแค่ว่าดินที่นั้นมันไม่ดีเท่านั้นเอง และหลักฐานสุดท้ายนะครับก็คือสุสานของชาวบาเตาะครับว่ากันว่าเขามีการขุดค้นพบที่ที่แห่งหนึ่งของป่านะครับที่มันจะมีเนินดินอะไรหลายๆแห่งเลยนี่แหละที่เหมือนกับว่าเคยมีใครมาขุดโพรงขุดถ้ำอาศัยอยู่แถวนี้ครับซึ่งชาวบ้านแถวนี้นะครับเขาก็เชื่อกันว่ามันจะเป็นที่อยู่หรือว่าวังหรือว่าสุสานเก่าอะไรของชาวบาเตาะพวกนี้ครับที่พวกเขาเนี่ยเคยถูกเผาไหม้เกรียมอะไรไปในตอนที่แอดเล่านะฮะ ซึ่งคนที่มาพบเห็นที่แห่งนี้นะครับเขาก็บอกว่ามันจะหน้าตาเหมือนกับจอมปลวกเลยจะเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรก็แล้วกันไปแล้วไอ้ชาวบ้านคนที่ได้พาเขามาเที่ยวชมที่นี่นะครับเขาก็ได้ทำการกระทืบกระทืบไปยังโพรงแห่งนี้ครับซึ่งไอเสียงสะท้อนที่มันไปก้องนะครับมันก็ทำให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าข้างใต้นั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นโพรงหรือว่าอะไรสักอย่างที่เป็นกลวงๆอยู่แต่แบบไปกระทืบที่ที่มันเคยเป็นสุสานเหล่านี้ก็ไม่รู้เขาขอขโมงเขามาอะไรกันเรียบร้อยหรือยังนะสุสานเก่าๆแบบนี้พี่ไม่กลัวบ้างหรือว่ากระทืบกระทืบไปแล้วจะพรวดตกลงไปในโพรงด้านล่างอะไรแบบนี้ แต่ปัจจุบันนะครับก็ว่ากันว่าที่แห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ชาวมุสลิมเนี่ยเขาได้ให้ความเคารพอย่างมาก ก็เลยไม่อนุญาตครับให้คนต่างๆเนี่ยได้เข้าไปโดยง่าย เราก็เลยแบบสามารถพิสูจน์กันได้ยากว่าเรื่องนี้เนี่ยชนเผ่าเคยมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า แต่ ก็ไม่เคยเห็นมนุษย์คนไหนมีหางนะ หรือว่าเพื่อนๆเคยเห็นฮะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นคนใต้หรือว่ามีคนไหนที่รู้เรื่องราวอะไรเยอะมากกว่าที่แอดเล่าก็สามารถเอามาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับผมหรือว่าจะเป็น Twitter หรือ IG ของ FNDiary ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย